ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบไหนแค่ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับก็ราคาเบาๆเหมือนเดิมนะผม ครับพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นพระสมเด็จนะผมนี่ครับหลวงพ่อจามนะผมเขมจาโรนะผม นี่ครับแห่งวัดเกตนะผม อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะผม นี่ครับพี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับ สวยๆนะผม นี่ครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนื่องในงานบูชาครูนะผมเนี่ยวัดเกตนะครับ จังหวัดอ่างทองนะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย190 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระผงหลวงพ่อโสธรนะผมนี่ครับหลังหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะผม นี่ครับวัดนิคม ธนารามนะผมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับเป็นพระผง นี่ครับผสมผงอัญมณีนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ นี่ครับคล้ายเนื้อผงใบลานนะเก่าๆนะผมนี่ครับเนื้อสวยๆนะผม นี่ครับด้านหน้าหลวงพ่อโสธรก็จะฝังตะกรุดอย่างนี้นะผม ทองฟ้าบาทนะผม นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็น นี่ครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะผม นี่ครับด้านหลังหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่ก็จะฝังอัญมณีนะผม นี่ครับ เป็นคล้ายพลอยนะผมตรงนี้นะผม นี่ครับ พี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม ครับองค์นี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม190 บาทพร้อมส่งครับ พี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเพชรนะผม นี่ครับในงาน เนี่ยฝังลูกนิมิตนะผมนี่ครับ วัดขนุนนะครับเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะผมเนี่ย ปี38นะผม นี่ครับหลวงพ่อเพชรนะเป็นเนื้อปากกาสวยๆนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับหลวงพ่อเพชรนะครับจะสะท้อนไฟหน่อยนะครับ นี่ครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถนะผมเนี่ยปี3นี่ครับ38นะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะผม นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะผมนี่ครับเนื้อปากกานะผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันห้าอย่างนี้นะผม นี่ครับที่ลึกในงาน นี่ครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะผม นี่ครับวัดขนุนนะครับอำเภอเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับ องค์นี้ก็แบ่งปันนี่เท่ากันนะผม190 บาทพร้อมส่งครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระพุทธสิทธิชัยเดชนะผมนี่ครับ รุ่นวัดศรีนวลนะครับ200 ปีนะผมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมจากวัดนะผม นี่ครับน่าจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของจังหวัดขอนแก่นอีกองค์หนึ่งนะผมนี่ครับ หลวงพ่อสิทธิชัยเดชนะผมนี่ครับ จะมีคราบแป้งเจิมนะผมนี่ครับเป็นพระรูปหล่อนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับจะเป็นอุดกิ่งใต้ฐานนะผม นี่ครับสวยๆนะผมเป็นรูปหล่อนะผม นี่ครับ นี่ครับพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ วัดศรีนวลนะครับ200 ปีนะผมนี่ครับ จะอุดกิ่งใต้ฐานนะผมนี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นานะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับขอบคุณครับผม